สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่อูมีเคล็ดลับสวยทันใจนะคะ ยกกระชับต้นไม้นะคะที่ตกๆนะคะ ให้สวยทันตาเห็นนะคะ ด้วยแท่งไม้ค้ำบอนสีอันนี้นะคะ วันนี้พี่อูไม่ได้ค้ำบอนสีนะคะ เอามาค้ำตัว Red Anderson นะคะ เป็นฟิโลนะคะ เราก็ปักลงไปในกระถางนะคะ แล้วก็ต้องเอาตรงห่วงเนี่ยนะคะ คล้องไปกับก้านแค่นั้นเองนะคะ จากใบที่ตกๆเห็นไหมคะ ก็ ตั้งขึ้นสวยงามเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมนะคะ หรือมีเชื้อราเกิดขึ้นเหมือนก้านไม้ทั่วไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ผลิตมาจากไฟเบอร์กลาสค่ะ แล้วก็ตรงส่วนหัวเนี่ยเป็นพลาสติกที่แบบว่าจะไม่ทำลายก้าน ใบไม้ของท่านเลยค่ะ แค่ปักแล้วก็คล้องนะคะ เท่านี้นะคะ ใบไม้ก็ดูยกกระชับสวยงามทันตาเลยนะคะ พี่อูมีจำหน่ายอยู่ สาม ขนาดนะคะ คือ สิบเจ็ด เซนติเมตร ยี่สิบเจ็ด เซน แล้วก็ สามสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้ให้เหมาะสมกับความสูงของก้านใบของต้นไม้ของท่านนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้เองนะคะ